แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอ
เพลงเพราะมากเลยค่ะ ไม่คิดเลยอะว่าจะเจอพ่อเลี้ยงที่นี่ กลับมาจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ไม่เห็นส่งข่าวบอกสุดบ้างเลยอะ สุดนะคิดถึงคิดถึงพ่อเลี้ยง
คุณสุดครับ ผมไม่อยากพบใครในช่วงนี้นะครับ ขอโทษนะ
พ่อเลี้ยงคะ ทำไมพ่อเลี้ยงเมาได้ขนาดนี้คะ
ไม่ต้องมาสนผมนะ อย่าไปยุ่งกับผม
พ่อเลี้ยงคะ พ่อเลี้ยงคะ ไม่ยุ่งไม่ได้หรอกค่ะ เพราะพ่อเลี้ยงน่ะ สำคัญที่สุดสำหรับสุดนี่คะ
แต่ผมไม่ต้องการเป็นคนสำคัญของใคร จะไม่รักใครอีกแล้ว ผมจะไม่รักใครอีกแล้วคุณได้ยินไหม ผมไม่รักใครอีกแล้ว ไม่รักใครอีกแล้ว
พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยง
ขอโทษนะคะ
ครับ
ดิฉันมาพบคุณพงอินนะคะ
พ่อเลี้ยงยังไม่ตื่นเลยครับ คือไม่ใช่อะไรนะครับ เมื่อคืนแกเมาหนักไปหน่อยครับ
เห็นไหมครับคุณแมนวาด ที่แท้คนที่คุณแมนวาดเลือกก็เป็นคนขี้เหล้าเมายานี่เองครับ
ทานโทษนะครับ นี่คุณผู้หญิงชื่อคุณแมนวาดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นก็คุณนั่นเองครับ ที่พ่อเลี้ยงเพ้อถึง โอ้โห ผมนี่แทบไม่ได้นอนเลยนะครับ พ่อเลี้ยงอะเอาแต่ตะโกนเรียกชื่อคุณแมนวาดแมนวาดลั่นบ้านไปหมดเลยครับ จะขึ้นไปดูก็ไม่กล้าครับ กลัวแกตะเพิดลงมานะครับ
ถ้าอย่างนั้นวาดขึ้นไปดูเองนะคะ
วาด ที่คุณทำมาหลอกหลอนผมถึงในฝันเลยนะ
คุณตื่นแล้วต่างหากล่ะคะ ค่อยๆลุกค่ะ ดีๆนะคะ
ทำไมคุณถึงมาทำดีกับผมอะ คุณมีคนรักใหม่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ความจริงคือ วาดกับคุณเศรษฐี
พ่อเลี้ยงขา ตื่นแล้วเหรอคะ
พงษ์ค่ะ นี่มัน
คุณสุดสงวนครับ คุณมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
แหมพ่อเลี้ยงก็ทำเป็นจำไม่ได้ สุดก็อยู่กับพ่อเลี้ยงที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ผม
พ่อเลี้ยงอย่าอ้ำอึ้งอย่างนั้นสิคะ ก็เมื่อคืนน่ะพ่อเลี้ยงเมามาก สุดก็เลยมาส่งพ่อเลี้ยงที่ห้อง แล้วพ่อเลี้ยง
เป็นไปไม่ได้ฮะ วาดครับ
พอเลยค่ะ วาดไม่อยากฟังเรื่องบัตรสีของใคร
วาด
คุณแม่วาดครับ คุณแม่วาดเป็นไรครับ คุณแม่วาดบอกผมสิครับผมช่วยได้นะครับคุณแม่วาดครับ
ขอร้องเลยค่ะคุณเศรษฐีอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้ได้ไหมคะ ช่วยพาวาดกลับบ้านเถอะค่ะ
วาด วาด วาดอย่าเพิ่งไปครับวาด ฟังผมอธิบายก่อนนะ
คืนหนึ่งยังซึ้
วาด
งตรึงใจ ตรึงใจเรา
วาด
ฉันเฝ้าอิงแนบแอบ
วาด
อุ่น ลมโชยโปรยกลิ่นพกากรุ่น
รุ่งอรุณเริ่มรางสว่างฟ้า
ดิฉันกราบขอบพระคุณคุณหญิงมากนะคะ ที่ยอมยกเลิกเรื่องการแต่งงาน แล้วก็ กราบขออภัยอีกครั้ง ที่ทำเรื่องสิ้นคิด ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนกันไปหมด
ไม่ต้องมากราบขอโทษอะไรป้าหรอก ป้าผิดเอง ที่บีบบังคับหนูจนไม่มีทางเลือก
ปีทราบค่ะ ว่าคุณหญิงหวังดี เพียงแต่ปีไม่อาจตอบสนอง
เอาละ ก็ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นโศกกันแล้วนะ อย่าพูดเรื่องนี้กันอีกเลยนะ
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวปีจะลงไปเตรียมของอร่อยๆให้คุณหญิง กับคุณป้าเจียนรับประทานนะคะ ถือว่าเป็นการไถ่โทษที่ปีทำเรื่องวุ่นวาย
แม่คุณ
ขอบใจมากนะปี
ขอบใจดิฉัน
ก็เรื่องแผนการยอมสละชีวิต เพื่อหนีงานแต่งงานไง
แผน ดิฉันไม่เคยมีแผนการอะไรในหัวมากมายเหมือนคุณมนต์หรอกนะคะ
หยุดนะ ฉันอุตส่าห์พูดกับเธอดีๆนะปี
นี่เป็นคำพูดดีที่สุดที่คุณมนต์พูดได้แล้วเหรอคะ
นี่ เอาละเอาละ ฉันขี้เกียจมานั่งเถียงกับเธอแล้ว ไหนๆ เธอก็อุตส่าห์ยอมใช้แผนเจ้าเล่ห์เจ้ากล ยอมลงทุนกระโดดน้ำ เพื่อยกเลิกงานแต่งงาน ขอบใจ มาไหว้ฉันทำไม
ปีขอบพระคุณคุณมนมากนะคะ ที่กรุณาช่วยชีวิตปีไว้อีกครั้ง
ไม่เป็นไร
แต่ทีหน้าทีหลัง คุณกรุณาไตร่ตรองให้มันดีกว่านี้ก่อนจะช่วยนะคะ เพราะถ้าช่วยดิฉันไว้ แล้วยังมาเป็นตัวปัญหาให้คุณอีก ก็ปล่อยให้ดิฉันตายไปเสียเถิดค่ะ
มีชีวิต
ปิยฉัตร
เกิดมาก็เหมือนเงา
หยุดนะ
ที่เฝ้ารอเพียงแสงที่ขอบฟ้า
เฮ้ย โถ่ อย่าเด็กบ้าปิยฉัตร คนเราอุตส่าห์ช่วย
จะได้ม
พูดจาดีหน่อยก็ไม่ได้
ีตัวตน เมื่อเธอส่องแสงมา เมื่อขาดเธอตัวฉันก็หาย